คาราบาวครับอังกฤษวันนี้ 3 คู่ สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลก็จะมาแนะแนวทางบอลคาราบาวครับให้ทั้งหมด 3 คู่เลยนะครับเดี๋ยวเราจัดให้แบบบิ๊กทีมทุกคู่เลยนะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับและใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยแล้ววันนี้เราเปิดหัวให้ก็เป็นคู่ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับลิเวอร์พูลนะครับผมก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้ฟอร์มร้อนแรงมากนะผมก็โดยรวมเนี่ยฟอร์มถามว่าโดดเด่นไหมก็ยังไม่แพ้ใครเลยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเสมอเชลซีนะผมที่เหลือชนะหมดเลยและเป็นการชนะพลิกล็อกหลายนัดด้วยนะครับกับการกับทีมเยือนอย่างทางเลสเตอร์ซิตี้ที่ฟอร์มทุกนัดของเขาเนี่ยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาแพ้เพียงแค่นัดเดียวก็แพ้กับทางฮัลซิตี้แต่ที่เหลือเขาก็ชนะหมดเลยเท่ากับว่าเป็น2ทีมที่ฟอร์มร้อนแรงทั้งคู่นะครับแต่ถ้าเรามองในเรื่องสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันครับในนัดกระชับมิตรนัดล่าสุดเนี่ยเป็นทางลิเวอร์พูลนะชนะไปได้ถึง4-0ตั้งแต่ช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ถ้ามองในเรื่องฤดูกาลที่แล้วนะครับผมที่เจอกันมาในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็เป็นทางลิเวอร์พูลชนะไปทั้งกลับเลยแล้วก็เล่นในแอนฟิลด์ก็ชนะไปได้2-1นะครับต้องบอกว่า2ทีมนี้เป็นทีมที่มาตรฐานดีทั้งคู่ตอนนี้ต้องบอกว่าหลักๆเนี่ยของทางลิเวอร์พูลเนี่ยมีการ rotation แน่นอน 100% ครับในเรื่องความพร้อมเรื่องนักเตะเองก็แทบจะไม่พออยู่แล้วอาจจะมีการส่งเด็กลงเยอะนะผมกับการกับเลสเตอร์ซิตี้ที่เขาแบบว่าต้องการความสำเร็จในบอลถ้วยอยู่แล้วนะตอนนี้นะผมบอกว่าเขาก็เคยเป็นทีมที่ใช้คำว่าเคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมาแต่ถ้าให้มองมาตรฐานโดยรวมณปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่า2ทีมนี้ฟอร์มร้อนแรงกันทั้งคู่จริงทั้งเรื่องระบบเรื่องเกมก็ดูดีทั้งคู่นัดนี้ผมเลยมองว่าสกอร์สูงน่าจะมีโอกาสลุ้นได้มากที่สุดครับนัดนี้ให้มองที่ทางสกอร์สูงได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่2ที่ผมจัดให้นะผมก็เป็นเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางไอ้เป็นใหญ่อาร์เซนอลนั่นเองนะครับมาดูในเรื่องฟอร์มของทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมฟอร์มตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเลยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวนะครับผมก็คือชนะทางฟูลแลมแต่ที่เหลือเนี่ยเสมอไป4นะผมแล้วก็แพ้ไป2โดยรวมก็ยังถือว่าความดูแข็งแกร่งอย่างมากกับกันนะผมกับทางไอ้เป็นใหญ่อาร์เซนอลนะผมที่ฟอร์มโดยรวมถามว่าดูดีไหมก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะผมโดยการที่เสมอแมนซิตี้มาในคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับผมแล้วก็ชนะจุดโทษมาได้แต่ที่เหลือเนี่ยเขาก็ชนะทางนอตติงแฮมฟอเรสต์พาเลซนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและพีเรียลเฟนและนัดล่าสุดเสมอกับสเปอร์นะก็ถือว่าเป็นเกมที่ดูเดือดสุดมันมากเลยแต่ก็ต้องบอกว่าวันนี้อาร์เซนอลก็มีโอกาส rotation ครับอาจจะใช้แบบสมิธโลลีดเนลสันนะครับผมเอ็นเกเทียอะไรเงี้ยอาจจะเป็น line up ประมาณนี้นะคายฮาวเวิร์ดอาจจะได้ลงในนัดนี้ด้วยถ้ามองในเรื่อง line up ครับก็ต้องพูดตามตรงว่าอาร์เซนอลแอบดูดีกว่าอยู่แล้วครับแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยผมมองว่าในลีกเขาตอนนี้ดูย่ำแย่เกินไปเขาอาจจะไปโฟกัสในลีกมากกว่าและอาร์เซนอลถึงจะไปเยือนไงก็แล้วแต่ผมมองว่า1ประตูอาร์เซนอลทำได้ครับแฮนดิแคปอาจจะเปิดมาเบาหน่อยแต่ผมมั่นใจว่าอาร์เซนอลจบได้แน่นอนนัดนี้ให้มองไปที่ทางไอ้เป็นใหญ่อาร์เซนอลได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจะจัดให้นะผมเป็นสิงห์บลูเชลซีนะผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางไบรตันแอนด์โฮฟนะครับเชลซีนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นทีมทีมหนึ่งที่ฟอร์มย่ำแย่อย่างมากสำหรับในการที่ใช้คำว่า big name ของพรีเมียร์ลีกที่เหลือนะผมเสมอไป2แพ้ไป3ฟอร์มโดยรวมดูย่ำแย่อย่างมากกับกันนะผมกับทีมเยือนอย่างไบรตันแอนด์โฮฟนะผมที่ฟอร์มแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยเขาแพ้เพียงแค่2นัดนะผมแพ้กับเวสต์แฮมแล้วก็ แพ้กับเอเทนในศึกยูโรปาลีกนะผมแต่ที่เหลือก็ไม่ได้แพ้ใครเลยชนะมาทุกนัดเลยนะผมฟอร์มโดยรวมถือว่าดีมากๆแล้วมาดูในเรื่องสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันครับมาเจอกันนัดล่าสุดเนี่ยเป็นบอลกระชับมิตรเชลซีชนะไปได้ 4-3 นะแต่ถ้าให้มองในลีกในฤดูกาลที่แล้วเป็นไบรตันตบทั้งไปทั้งกลับเลยนะผมแต่ก็ต้องยอมรับว่าวันนี้ไบรตันนะผมอาจจะมีการ rotation หนักคือ rotation หนักทั้งคู่ครับทั้งเชลซีทั้งทางไบรตันเนี่ยแต่ผมมองว่าเชลซีเนี่ยอาจจะส่งตัวจริงลงมากกว่านะผมและไบรตันเนี่ยอาจจะมีตัวรองเยอะเพราะว่าเขามีในบอลยูโรปด้วยนะครับผมนักเตะอาจจะล้าเกินไปและนัดหน้าของทางไบรตันเนี่ยต้องเจอแอสตันวิลล่าด้วยก็ถือว่าเป็นงานหยาบกับกันกับทางเชลซีที่เจอฟูลแลมถือว่าเป็นงานสบายสำหรับเขาแต่ถ้ามองมาตรฐานโดยรวมแล้วก็ต้องพูดตามตรงว่าสิงห์บลูเชลซีที่เปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์วันนี้อาจจะเฉือนชนะได้นะผมเต็มที่ก็มองไปที่มุมเสมอนะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าเชลซีดูน่าลุ้นดูน่าไปกว่านิดๆนะครับผมนัดนี้ให้มองที่ทางสิงห์บลูเชลซีได้เลยนะครับวันนี้ก็ครับไปเน้นทั้งหมด 3 คู่นะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้เลยนะครับใครที่มีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้เลยนะครับแล้ว 6:30 วันนี้เรามาเจอกันนะครับผมในไลฟ์สดฝากติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ผมพี่เข้มทางบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ